ไม่นี่กันนะยังไงก็กลับบ้านกันแล้วกัน
น้อยใจ
โอเคลงอากาศช่วงนี้ร้อนร้อน
เพื่อนคนมานั่งเลย
เอ้าลุงพล
หนูกลัวหนูหนูกลัวกล้อง
ดูสิกลัว ค่ะ
ครับโอ้ยตะโกน
กลับบ้านดีกว่า
ตะโกนใส่แม่ตั้งแต่อยู่บนนู่น
กลับบ้าน เดี๋ยว เดี๋ยวลุงพลก็เดี๋ยว มาให้แม่ก่อน
ครับ
แม่เดี๋ยวจะได้
จะลงเดี๋ยวถ่ายภาพ
ครับ
จะลำไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่คืนนี้อาจจะไหวนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ครับ แข็งแรงแข็งแรงนะ เอ๊ะวันนี้ทำไมมาแบบบ้านๆเลย
เดี๋ยวส่งให้แม่ดู อ้าวก็ไม่เป็นคนบ้านนี่
เออ
เออแม่ซื้อเสื้อตัวตัวเท่าไหร่นะ
แต่กระเป๋าแบรนด์เนมนะครับกระเป๋าเนี่ย
ฮะ
นี่กระเป๋าแบรนด์เนมมากเลยเนี่ยไม่บ้านๆนะกระเป๋า
เนี่ย ไม่ลืมไม่ลืมหมดไม่อยากพูดแล้วตอนนี้เออจริงเดียวไม่ลืมทุกอย่างเลย
เปลี่ยนหมดเลย
ลืมอะไรครับ
ลืมแม้กระทั่งไอ้แว่นตาไอ้อ่านหนังสือ แล้วก็ลืมไอ้แว่นตาอีกอันหนึ่งดู
ครับ
แล้วก็จะไม่ลืมแต่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าพูดไปนะ เดี๋ยวเขาได้ยิน
จ้าจ้า
แต่เขาได้ยินแล้ว
จ้า แล้วฝากถือเอาฝากถือไหมเอาใกล้แดด
อ่า โอเคลูกอ่า
ไหวไหม
เดี๋ยว
เหนื่อยไหมครับ กี่ชั่วโมง
ไม่หลับไม่หลับ
หลับ หลับมาตลอดทางเลยมั้งผมว่า
ไม่หลับเลยค่ะ
หลับมาตลอดทางเลย
เอาเหรอฮะ
ไม่หลับ
ไม่
ทาง
เลยอ่ะไม่หลับเลย
ยอมหลับ
ไม่ยอมหลับเลยสวัสดีครับ
ไม่ยอมหลับค่ะสวัสดีค่ะ
มันไม่ใช่ไม่ยอมหลับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มันหลับอะแต่มันมันไม่หลับตาไง แต่มันมันไม่หลับ
ก็ห่วงอยากให้แกเข้าห้องพักก่อนไม่บอก
ไม่ไม่สนจะมาที่นี่ไปดูลุงพลก่อน
เอออ๋อ
ถ้าเขาไม่อะไรยังไงนะเรากลับกัน
ใกล้ยัง อ๋อ
นี่
คนไม่สบายก็ขี้น้อยใจไงเดี๋ยวคงหายนะ
มาถึงไม่ยอมเข้าที่พักนะฮะอยากมาถึงไว
แต่ธรรมดานึกว่านึกว่าจะมาไม่ได้แล้วพอดีเด็กที่บ้านน่ะเป็น
ครับ
นี่เนาะลูกหลานเออเป็นเลขาบอกแม่ไม่ไปไม่ได้นะ
อืม
แม่จะโทรไปแคนเซิลเขาแม่ไม่โทรไปไม่ได้นะเสียแม่นะ
ครับ
อ่าแม่ไม่สบายแม่จะไหวกับลูกลูกทุกวันไหวที่เนี่ย
ครับ
แม่บอกขอองค์ปู่ไปคือท่องทุกวันนะอิมินา สักกาเรนะชยะปิยะเนี่ย
ครับ
โอ้ยแม่คล่องใจไม่ต้องมาบอกแม่นะแม่รู้เรื่องหมด
ครับ
แม่แม่ไหว้พระทุกวันนะ
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้อะขอรางวัลที่หนึ่งนะที่สองก็ได้ที่ห้าก็ได้แล้วใช่ไหม
ๆอืม
แต่วันที่หนึ่งไกลยังงวดนี้ป่ะครับ
ก็นี่แหละนะ
อ๋อ
เออ
เราในระหว่างทางในแวะซื้อแล้วใช่ไหม
ที่นี่ ต้องตอนนี้ก็หวังหมดแล้วค่ะ
ยังยังจะไม่ซื้อที่นี่
เอา วันนี้มาหลายกี่เจ้าแล้วเนี่ย
เอาวันนี้มาเหรอ
อ่าไม่ยังไม่ได้สักกระใบเลย
ครับวันนี้มาตั้งแต่เช้าประมาณสามสี่เจ้าเนี่ยแหละมา
อ๋อ
ครับ
ก็นึกว่าเจ้าอะไรโอ้โห
ก็รางวัลที่หนึ่งไงครับ มา
อ๋ออ๋อ
เขาแวะเข้ามา
หมายถึงเขามาขายของโอเค
ครับ
เราขายลอตเตอรี่เข้ามาตลอดแต่หนูว่ามันใบไหนมันจะออกวันที่หนึ่งอยากจะได้ ก็บอกว่าถ้ารู้ก็ ถ้ารู้เขาก็เก็บไว้เหมือนกันก็บอก
อ๋อ
แม่ทานน้ำเย็นได้ปะเนี่ย
ไม่ร้อน
no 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 ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
น้ำปกติค่ะน้ำไม่เย็น
ได้
อ๋อน้ำปกติ
น้ำไม่เย็นน้ำไม่เย็น
น้ำไม่เย็นแม่ทาน
เอาน้ำธรรมดาเลย
ให้ลุงก็ได้นะ
พี่โกเป็นยังไง
สบายดีครับแม่
เอออู้เหนือ
ครับผม
อืมเอา
แม่มป้าไอ้เปิ้
น้ำน้ำไม่
เป็นคน
ลมาเอล
เย็นเรา
เมือง
พ่อกะ
อยู่เนี่ยน่ะบ้านพ่อฟื้นน่ะ
มีมีมีที่
เหนื่อยมากไหมแม่
เห็นไหมในแพ็คเห็นป่ะ
แม่มามามาแล้วไม่ตาเหนื่อย
อ่า เดี๋ยวนี้มันหายเหนื่อยแล้ว
หายเหนื่อยแล้ว
อ่าหายเหนื่อยแล้วอ่า
หนูก็บอกเออเดี๋ยวแม่ใกล้เข้าที่พักกันแล้ว ก็ถามพี่พี่ตะวัน
เอาแล้วแล้วย่าชีพไปไหน สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอออ๋ออ๋อเนี่ย ลูกหลานแม่เนี่ย
ลูกหลาน
ครับ
เนี่ยหลาน
แม่
ลูกหลานแล้วลูกหลานคนก่อน ก็อยากมาแต่มาไม่ได้ เพราะหลานไปแข่งเจ็ตสกี
อ๋อ
ชิงแชมป์ไง
อ่า
ครับ
ครับ
โถ่ย
ปีปีนี้เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวให้
ปีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ฟัง ฟังแม่แป๊บเดียวได้ไหมอย่าอวดหลาน
ครับได้
หนูไม่อยากเข้ากล้อง
เรื่องที่สอง
อุ่นเลยไหม
อืม
อุ่น
ที่ได้ที่สองอะไร เรือแตกถึงได้อะ
อ่า
ถึงได้ แล้วพอเรือแตกมันเรือจมใช่ไหมแล้วกระโดดขึ้นมาไม่ได้เขาหมวกหลุดเขาโดน
ร้อน น้ำร้อน
มีหมด
คะแนนด้วย
ร้อนเหมือนกัน
ไม่งั้นโอ้โหที่หนึ่งเป็นของหลานเราแล้ว
ร้อนไหมอยู่ในรถในนั้นเราร้อนไหม
หนูดูหนูดูใน
ร้อนค่ะ
อยู่ในเราร้อนไหม
ในช็อตสั้นเนี่ยหนู
ได้ที่หนึ่ง
อยู่ตรงไหนก็ร้อน
ดูอ่ะ หนูดู
เพราะว่าอากาศ
อยู่ใน
หนูเห็น
มันร้อน
ร้านเราน่ะ
ไอ้
ร้อน
ไปดูหน่อย
หลานเก่งอยู่แล้ว
ขึ้นหน้าฟีดเนาะ
อุ่นมากเลย
แล้วก็จะเห็น
เก่งอยู่แล้วเนี่ยน้องเราก็
มันร้อนไปไหม
มันอุ่นนะ
มันอุ่นนะแม่
โอ้ยโอเคน้ำอุ่น
ดีแล้วมันกินน้ำอุ่น
อ๋อครับครับ
ดีแล้วแม่กินอยู่บ้านกินน้ำอุ่น กินน้ำร้อน
ถ้าน้ำน้ำเข้าถังเย็นเลย
มาผมเปิดให้
เออแต่ อ่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะแม่ว่าตายแล้ว
อันนั้นน้ำเย็นไหมคะ
เอาจริง ๆนะเปิด
ไม่เย็นครับเย็น
น้ำเย็นเลย
เปิดขวดยังไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ ขาดยาชีนะยาชีหายไปไหนยาชี
อยู่ข้างบน
เอ๊ะเมื่อกี้แม่เห็นใครเรียกย่าชี้ย่าชี้
ผมครับ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ผมยุงบนหลังคา ผมเรียกยาชียาชีนึกว่าอยู่โดม
แล้วหายไปไหนอ่ะ
แต่งตัวอยู่
แต่งตัวเตรียมลำ
อ๋อจัง
ค่ะ
เขาลำรอบเย็นค่ะ
ครับ
อ๋อเขาลำรอบเย็น
ไม่มีใครส่งซิก ก็เลยกลัวยาชีไม่เห็น
ไม่หนูก็บอกทุกคนอยู่ว่าแม่จะมาวันนี้แต่ว่านึกว่าแม่จะเข้าห้องพักแล้วก็พักผ่อนให้หายเหนื่อย
อืมอืมให้หายเหนื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลำ
พรุ่งนี้ก็ลำ
คิดว่าลำไหวไหม
ให้สามนสามนเตรียมชุดมาให้แล้วค่ะ
อ๋อ ยังชุดสีทองใช่ไหม
ใช่ใช่ให้สามนเตรียมเครื่องเตรียมอะไรไปหมดเลย
อ๋อเหรอ
สามนครั้งก่อนที่แม่มาแล้วแม่คุยกับสามนตัวเล็กๆอ่ะ
เออแหมไม่ต้องบอกแม่แม่ก็รู้จักแล้ว
อ๋อใช่ แล้วเขาเขาเขาจะเป็นคนแต่งหน้าให้ด้วย
เออนั่นแหละแม่บอก
ครับ
ค่ะเพราะว่าเขาชอบแต่งหน้าอยู่แล้ว
ให้เขาเตรียมแต่งหน้าแต่งตาให้แม่เลย
ค่ะ
อืม บอกต้องแต่งให้สวยๆนะยิ่งโทรมๆเนี่ย
ครับ
ไม่แม่อายุขนาดนี้แล้ว หน้าตายังผ่องอยู่เลย
เพราะสวยมาจากข้างใน
เอาใจ
ดีมาจากข้างใน
เอาใจแม่
มาหลอกยาย
สวยมาจากข้างใน
เอาใจแม่
ยายยายหนูมาแบบนี้เลย
ลอง ลองลองถามหลานดูสิ
ครับ
แม่บอกถ้าไม่เจอลุงพลถ้าไปนะ ถ้าเขาทำหน้าทำตาไงแม่จะไปครั้งนี้ตั้งที่ตอนนี้แม่จะไป
เมื่อกี้ยังบอกกับคุยกับจิโกอยู่ เอ๊ะจิโก
ใคร
เราจะลงหรือเราจะหลบดี ไม่ทันแล้วโดนรถ
ไม่ทันแล้ว
ขับผ่านวิ่งเข้ามาแล้ว
ไม่ทันแล้วบอกป้าบอกว่า 20 กิโลแม่จะถึงแล้วนะลุง แล้วก็คุยกันเราจะอยู่ข้างบนหรือจะหลบดีเลย
โอ้ย
ไม่ทันแล้วรถเข้ามาแล้ว
ถามหลานๆสิ เสียงแม่ไม่ใช่อย่างนี้นะลูกเดี๋ยวนี้ใสแล้วใช่ไหมลูก
พี่ลองเป็นไง
เห็นไหมแม่บอกแล้วแม่หายเนี่ย
เวลามันไม่เดินเลย
เนี่ยหลานเอามาดูแลไม่มาไม่ได้
เออ
ก็มีคนมาดูแลแม่ไม่
ครับ
แต่ก็หมดไปแล้ว
ได้หรอก
เดินประเดี๋ยวยังไม่ค่อยไหวแต่นี่หายแล้ว
นี่อากาศร้อนนะเนี่ยเนี่ย
เจอหน้า นี่เจอหน้าหายหายเนี่ยหายหมดแล้วเจอหน้า
ครับ
ใช่หมดแล้ว
ทุกคนเนี่ย เนี่ยนี่เดี๋ยว
แม่แม่อยากว่าแม่อยากมีเพื่อนหรือเปล่า
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้จักหรอกคนเนี้ยไปไปนี่ไงหนูลองที่แม่คุยตลอดอะมาในรถเขาบอกเขาคุยกับใครบอกว่า อ๋อเออก็คุยกับเขาเพราะแม่ไม่มีไลน์ลุงพลไม่มีไลน์
เดี๋ยวต้อง add ไลน์ไปแล้ว
เออเอาไลน์ให้แม่หน่อยไม่รู้
ครับ
เพราะว่าหนูเมมเบอร์แม่ซันนี่ไว้แต่หนูไม่ได้มีไลน์ใช่ไหมแต่ของลุงอะไลน์ลุงอะส่วนมากจะอยู่ในกระเป๋า
อะทำให้แม่แม่ทำเป็นที่ไหน เออเออเนี่ยทำให้แม่หน่อย อะทำทำให้แม่หน่อย
แต่ว่าเบอร์แม่ซันนี่อะหนู
ใครเก่งแต่ว่าทำหน่อยอะ
add ไลน์เป็น
ใครเก่งอะลูกอะ
เดี๋ยวนะ พอพอ
เป็นปะเสือ
พอพี่ลองให้เบอร์ใช่ไหม
add ไลน์หน่อย
เสือมาทำลายหน่อย
ป้าก็กดตามเบอร์
เอา
ขึ้นแม่แม่ซันนี่เฉยเลย
ลายลุงพล
เพราะว่าเบอร์
แสดงว่าป้าเมมมาอยู่
เบอร์แม่เป็นเบอร์ไลน์
อะไรเครื่องหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยหนูร้อนนั่นไงหนูอ้า
อ้าวโห
หนูแม่โอ้ดูตลอดเลยน่ารักอะ
คุณยายมาแล้ว แตน ไม่หอนเหรอ
แม่เบอร์
จ้าคุณยาย
โอเคโอเคแม่
น่ารักอะมามาหาย่ามันลงมามาหาย่าค่ะ
อ่ะเดินเข้าไปเดินเข้าไป
อุตส่าห์มาหานะ
มาสวัสดีจ้าคุณย่าก่อนเลย
มาหาสวัสดีก่อนลูก
มาสวัสดีคุณย่าเลยลูก
มาหาสวัสดีอุ้ยใส่ชุด
ย่าทวดหน่อยมา
สวัสดีคุณย่าเขินแล้วเขินแล้ว
ไปแล้ว
มาค่ะมามามา
สาวน้อยสวยงามนะคะ
สวัสดีจ้าสวยๆนะ
เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูป
สวัสดีค่ะคุณย่าก่อนใส่ชุดสวยจังเลย
ใครนะจ้าสวยนะ
จะได้โอ้จะได้
วันเนี้ย
อ้าวเห็นเขาว่าพ่อเสื้อชุดล่ำกับมุกก็จะไปลำ
ถ่ายรูป
มามา
ว่าจะไปรำมาลูกมานี่
ไปลำบอกวันนี้
มามาถ่ายรูปกับ
จ้ามา
นะมีลำบอก
ย่าก่อน
เร็วเร็วมามาสวัสดีค่ะก่อน
มาลูกมา
นิ้วขาดแล้วแอดมินนะ
อันไหนกระโดด ลูกมาหาคุณย่าก่อนเร็ว
คุณย่าอยู่นี่อาจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าก่อน
เร็วขืนแฮ
นิ้วขาดไปแล้ว
โอ้ยนิ้วขาดแล้วขืน
มีน้อย
สวัสดีจ้าเลย
มันร้อนมันร้อนอ่ะเร็วเร็วไปจ้าก่อนเร็ว
มาลูกมา คนสวย มาหาย่าก่อนลูก
งั้นมาหาป้าแตนกัน หาป้าแตนกัน
เอาไปหาป้าแตนก่อนไปเลย
หาแตนกันนะ
มาหาแฟนมา ทำไมแต่งตัวนางรำสวยจังเลย
มาหาแตนกันแล้ว
เขินอะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้ลำเหรอลูกไม่ได้ลำกับแม่
อ๋อ อ๋อ
แต่จะลำกับแม่พรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออดีแล้ว
พรุ่งนี้เยอะเลยแหละแม่
ก็ดีแล้ว.